ที่มึงมันกินไข่ดาวจนเลย
เออผักรวม
ไข่อันนี้มันกิน
ผักรวมมิตร
มันอยากกินไข่อันนี้แต่ว่าบังเอิญว่า
เมนูปลามื้อนี้นึ่งปลาพี่น้อง
ตัวยางมาเปียมันจะมันสูงปวด
ตำแจ่ว พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
มันมักย่างไข่บักโต
กินข้าวนำกันครับพี่น้อง
กินโลดล่ะแซ่บ
นักครีเอเตอร์ ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวนำกันเด
อืม้
อครับ
เอาไปตัวคือมันสิวเย็นอ่ะตัว
กับข้าววันนี้ นี่แหละครับพี่น้องแนวกินง่าย กินง่ายอยู่ง่ายหนึ่งปลา ตำแจ่ว หนึ่งใส่ผัก ขอเว้าจักเล็กจักน้อยพอให้ได้ ชั่วโมงการรับชม จักนาทีกว่าๆสองนาทีเนาะพี่น้อง อดสาเบิ่งอดสาฟังกันเอาเนาะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ นักครีเอเตอร์เฮาก็เข้าใจกันซึ่งกันและกันอยู่แล้วละ เบิ่งแยงให้กัน เบิ่งให้กันเป็นกำลังใจให้กันและกัน ผู้ผ่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นให้เพิ่น มี ยอดดังยอดปังเนาะคลิปก็ดี ผู้ที่บ่ทันได้ผ่านก็ ให้ได้ผ่านไวๆให้ ผ่านชั่วโมงการรับชม หกหมื่น นาทีไวๆแล้วก็ ให้มีลูกเรือครบ ห้าพัน คนไวๆเนาะ จะได้เข้าหลักเข้าเกณฑ์บริษัท Facebook เพิ่น จะได้หาคลิปที่มีคุณภาพส่งให้หมู่บง
เหยียดแม่มันขาตัว
หมู่เบิ่งเนาะ ครับผมนั่น ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแม่พญาผมเดท อันนั้นออกมาพอดี <laughs> อ่าพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อครับพี่น้องลาพี่ลาน้องไปก่อนครับขอบคุณหลายๆที่แวะรับชมครับขอบคุณครับ